นะครับเข้ามานะครับก็ คือแบบพี่น้องสมาชิกนะครับก็นั่งตามที่ได้นะครับแล้วก็เดี๋ยวผมขอเชิญที่นั่ง
ถ้าสตาฟทางแถวไหนที่ท่านรับผิดชอบนับเสร็จท่านแจ้งให้สมาชิกเอามือลงได้นะครับในแถวนั้นเฉพาะแถวนั้น
ยกเลิกฉบับเก่านะครับแล้วก็แบบทำการใช้ฉบับใหม่นะครับทั้งฉบับก็คือจะเป็นข้อบังคับพรรคก้าวไกลนะครับฉบับปีพ.ศ. 2500 ในรายงานการประชุม 1/2566 ขอให้ยกมือนะครับ โอเคนะครับผมน่าจะเสร็จแล้วมั้งเสร็จใช่ไหมโอเคครับ ท่านใดน่าจะพอปากของคอแล้วนะครับยิ่งกว่านะครับอินเสิร์ตนะครับเป็นช่วงๆนะครับก็เดี๋ยวอาจจะต้องนะครับ
ประสงค์ลงคะแนนนะครับจะมีปุ่มไม่ประสงค์ลงคะแนนอยู่ด้านขวามือนะครับหลังกดหมายเลขเสร็จแล้วนะครับ
เชิญนับคะแนนได้ครับยกมือค้างไว้เลยนะครับ
ยกค้างไว้หน่อยนะครับรอสตาฟแต่ละแถวนะครับ
ประชุมนะครับจริงๆอยากให้ทุกท่านเขียนชื่อของตัวเองนะครับใส่ไว้ในเอกสารแผ่นหลังเพื่อที่ ถ้าเกิดมีการวางลืมไว้หรืออะไรนะครับจะได้ไม่สูญหายนะครับเพราะถ้าไม่มีเอกสารนี้นะครับเดี๋ยวท่านจะ อาจจะสูญเสียสิทธิ์ในการออกเสียงในการประชุมใหญ่ครั้งนี้นะครับ
เป็นการลงคะแนนโดยลับนะครับต้องเน้นย้ำ
ในหีบเนี่ยใช้บัตรกระดาษเนี่ยกว่าจะรู้ผลเนี่ยนานมากนะครับเพราะว่าทีมสตาฟต้องนั่งแล้วก็ตรวจเช็คนะครับ ความถูกต้องของบัตรลงคะแนนเครื่องลงคะแนนแบบอิเล็กทรอนิกส์เนี่ยเวลาในการลงคะแนนอาจจะเท่ากันแต่ว่าเวลาในการลงคะแนนเนี่ยผมคิดว่าน่าจะกระชับสั้นกว่าแล้วประหยัดเวลา
ครับ ท่านกลับเข้ามาแล้วนั่งที่นั่นเลยนะครับเพราะว่าเมื่ออย่างที่คุณกันกันได้เน้นย้ำนะครับผลคะแนนมันจะออกมาค่อนข้างเร็วนะครับฉะนั้นถ้าผลคะแนนออกมาอย่างไร
ท่านครับพวกเราทำงานเป็นทีมถูกไหมฮะ ไม่ใช่ทำงานโดยเดี่ยวๆดังนั้นการทำงานเป็นทีมเนี่ยทำให้ผมเชื่อมั่นมากขึ้น นะครับสำหรับทีม
มีส่วนสำคัญในการผลักดัน วาระในการจัดทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ให้ได้ รวมถึงสนับสนุนผู้ที่มีอุดมการณ์ความคิด พรรคชั่วคราวก็ในคณะกรรมการบริหารพรรคนะครับที่ประชุมใหญ่ ก็ได้เน้นที่จะ สลับบทบาทนี้เพื่อไปรับหน้าที่รองประธานสภาแค่นั้นนะครับ โดยที่ผมเองก็จะได้รับในฐานะหัวหน้าพรรคคนใหม่ก็จะไปรับผู้นำฝ่ายค้าน ในสภานะครับโดยจะขยับขับเคลื่อนร่วมกับเลขาธิการพรรคคนใหม่คือคุณอภิชาติสิริสุนทรหลังจากนี้นะครับ
เดลินิวส์ร่วมด้วยองค์การบริหารส่วนจังหวัดชลบุรี จัดงานวิ่งการกุศลยิ่งใหญ่ D Run for Life 2023 by Dailynews ติดตามการสมัครได้ที่ Facebook Fanpage D Run for Life 2023 by Dailynews หรือ Dailynews Online ทุกแพลตฟอร์ม แล้วเจอกัน 15 ตุลาคมนี้